สวัสดีนะคะ ก็มาอยู่กับไอซังในเกม Minecraft นี้จะเป็น Minecraft แบบไหนกันเราจะไปดูกันนะคะ ก็เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันพอเข้ามาแบบเข้ามาปุ๊บอัดเลย <laughs> ไม่ได้ดูชื่อเลย <laughs> บางคนอาจจะเคยเล่นอะไรประมาณนี้นะ อืมเราโหลดเราโหลดก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เหมือนจะดับเลยอ่าก็กลับมากับ Minecraft อ่าเรามาเล่นเล่นกันเลย เรามาเล่นอันไหนดี แบบนี้กัน อ่ามาแล้ว มายัง ช้าจุง อ่า เรามาอยู่ทีมสีอะไรดีเนี่ย โอ้ สี อ้าว อ๋อ สีน้ำเงินครับ สวัสดีนาย อุ้ย นี่ สวัสดีนาย อู้ เฮ้ยเฮ้ยใครใครเฮ้ย เฮ้ย ใคร เฮ้ย ใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาย สวัสดี ไม่ได้แดกหรอก ฮ่าฮ่า ไปเลยหนู วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ ใครแม่งยิงวะ ไอชิบหาย ไหน มึงอยู่ไหน ไหนวะ อยู่ไหน อ้าวเฮ้ย ไป พี่น้อง สวัสดีนาย นายโผล่มาก็ตายเลยอะไรเนี่ย ทำไมนายมันกากจัง ดักดักครับ ดัก ดักดัก เพื่อนเราลุยแล้ว เราดักครับ ดักดัก อู้ไปแล้ว ชิบหาย เติมก็เติม อ้าว เฮ้ย นาย นายไม่วิ่งเลยเหรอนาย ดีมาก เราไปแล้ว ฉวยโอกาสนะฮะ เออ ทำไมมันไม่โดดวะ เฮ้ย เย็ดโด ตายซะมึงอะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อืม ไปแล้ว ไปเลยหนู โอ้
ไอ้ไอ้กูต้องทำการบ้านเนี่ย
อืม
กูเอาตังค์ไว้ไหนเมื่อกี้ลืมอีกแล้ว
อาจจะ เก็บไว้เองหรือเอ๊ะ อุ้ย สวัสดีนาย อ้าว สวัสดีนาย เราอยู่ฝั่งเดียวกันอะ
ไอ้กูต้องทำการบ้าน
สวัสดีนาย เราขอยิงหน่อยสิ โอ้ ขอบคุณนายมาก นายทำอะไรของนายเนี่ยฮะ ฮะ งงแป๊บ นายไม่จะไม่ให้เราเข้าเลยเหรอฮะ นายจะไม่ให้เราเข้าเลยเหรอ แดง แล้วย้ายมาทีมแดงตอนไหนวะ แม่งไม่ให้กูเข้าเลย ไปแล้ว งอนแป๊บ เมื่อกี้ย่าทักอะ <coughs> ย่าทักกันเลย อืมอืม อู้ ทำไมเรามาอยู่ฝั่งนี้เนี่ย สวัสดีนาย อุ้ย เอือ เอือ
ไอ้ไอ้มึงเล่นเกมใช่ไหม
เอือแผนที่
ไอ้ไอ้
ไม่ แผนที่ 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 เอือ ย่าทักอีกแล้วอ่ะ ย่าทักว่าเล่นเกมใช่ไหม ใช่ครับ ผมเล่นเกม ผมก็เล่นแผนที่ด้วยเนี่ย แผนที่
ทำการบ้าน
อัดวิดีโออยู่เว้ย
ไหน
นี่ไง
ไม่อัดไม่อัดทำการบ้านไอ้ เร็ว
กระดาษ กระดาษอะกระดาษ
กระดาษเอากี่แผ่น
แผ่นเดียว เฮ้ย สวัสดีนาย อ้าว นาย นาย นายโดด โดดตกละวาทำไมเนี่ยนาย อาจจะมีเสียงย่ามาบ้างนะ เออ สวัสดีนาย นายโดดไปไหนเราอ้วนหน่อย นายเขาเราขอยิงหน่อย
อืม
แง่ได้มาแล้วสวัสดี
ไอ้ไอ้กูบอกเอามากูจะดูละคร
เอื้อ แป๊บซึง
เร็ว เร็วเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว เตียงกับย่าอยู่ อัดวิดีโออยู่โว้ยไม่เห็นหรือไง เยดโดได้แล้วหนึ่ง
มาเร็ว
เฮ้ยสวัสดีนายนายถือปืนเท่นะเนี่ย การบ้านนะครับยังไม่ได้ทำเลยกำ
นะ
อ้าวไม่เออ อาจได้กินนะ เฮ้ย จบก่อนจบก่อน